ส่วนผสมที่จะใช้ในการทำสตูลิ้นวัวนะคะ ก็จะมีลิ้นวัว หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ ถั่วแขก มันฝรั่ง แล้วก็แครอทค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความสะอาดลิ้นวัวของเรากันก่อนนะคะ อันนี้คือลิ้นวัว ที่หวานซื้อมานะ ราคาเต็มคือ 23 เหรียญ พอดีหวานเห็นมันลดราคา ตอนนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเหลือ 17 เหรียญนะคะ เป็นเมนูที่ เวลาทำก็จะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าทำออกมาแล้วอร่อยคุ้มค่านะคะ อันนี้คือ ทั้งลิ้นเลยนะ อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดล้างให้สะอาดก่อน ล้างจน หมดเมือกนะคะ หายลื่น แล้วก็เอาใส่หม้อแล้วก็เอาน้ำใส่ได้เลย ใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะคะ โอเคค่ะ ลิ้นวัวก็เริ่มได้ที่แล้วนะ อันนี้หวานต้มไปประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า เกือบ4 ชั่วโมงนะคะ ที่ได้ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะน่ากลัวนิดนึงนะ อย่างนี้นะคะ เราต้องลอกขาวๆเนี่ยออกให้หมด เนี่ยที่เป็นขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะดึงออกได้เลย นะ ต้องค่อยๆลอกออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หวานจะค่อยๆทำไป เนี่ยตรงนี้ก็คือลอกออกหมดเลย โอเคค่ะ หวานก็ลอก เปลือกที่อยู่ด้านนอกของมันที่มันแข็งๆออกหมดแล้วนะ เกือบหมดแล้ว เหลือตรงนี้อีกนิดนึง มันเหนียวมาก มันยังไม่ออก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหวานค่อยเลาะ ค่อยตัดออกอีกทีหนึ่ง คราวนี้ตรงส่วนข้างใต้ลิ้นตรงนี้ค่ะ มันเป็นโคนลิ้นมันจะมีมันอยู่เยอะ อันนี้ต้องตัดทิ้ง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นมันเนาะ ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็แต่งให้สวยค่ะ แต่งให้สวยก็คือตรงไหนที่มีมันก็เลาะออก ให้เหลือแต่ตรงที่เป็นส่วนที่เราจะทานจริงๆ เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ โอเค เราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ พร้อมที่จะเอาไปทำสตูเนาะ ก็คือ หั่นตรงนี้เลย เริ่มจากโคนก่อนนะ มันจะยังไม่สุกนะข้างในอ่ะ เห็นไหมคะ หั่นชิ้นหนาประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ พอตัดแต่งลิ้นให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาหม้อใบใหม่มาตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำพอประมาณ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ลิ้นลงไปนะคะ ลิ้นที่เราตัดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใส่ใบกระวานไปสักสามใบนะ ก็ต้มไปค่ะ รอเดือด พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักที่มัน เปื่อยยากก่อนเนาะ ใส่หอมใหญ่กับแครอท เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งต่อไปเลยค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ต้มไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มเดือดนิดหน่อยหวานก็ใส่ คนอร์เนื้อไปก้อนหนึ่งนะคะ ต้มไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนหม้อ เพราะว่าหม้อเดิมรู้สึกจะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวหวานจะเริ่มปรุงรสเลยเนาะ หลังจากที่ใส่คนอร์เนื้อไป1ก้อนนะคะ หวานก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ไม่ต้องเยอะเนาะ นี่2ช้อนโต๊ะนะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะหวาน แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ <laughs> มันจะหมดขวดแล้วหวานใส่น้ำไว้ลืม แล้วก็ใส่ซอสเปรี้ยวอะค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเนาะ อันนี้ต้องใส่เลย นะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ รอเดือดนะ แล้วก็ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆ ทำไปชิมไปค่ะ ลองดูว่ามันขาดรสอะไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกทีนึง พอมันเริ่มเดือดอย่าลืมช้อนฟองช้อนมันออกด้วยนะคะ เนี่ยมันจะมีมันค่อนข้างเยอะ ก็ต้องค่อยๆช้อนออก แล้วเมื่อกี้มันชิ้นใหญ่ๆหวานก็เลยเอาลิ้นขึ้นมาหั่นแบ่งครึ่ง ให้ชิ้นเล็กลงนิดนึงจะได้เคี่ยวเปื่อยเร็วขึ้นนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ นี่เราก็เคี่ยวมานานพอสมควรนะคะ จน เมื่อกี้หวานลองชิมลิ้นดูนะ มันก็เริ่มเปื่อยได้ที่แล้ว สุดท้าย ก่อนจะสุดท้ายนะ ก่อนเราจะเสร็จก็คือมันมีผักอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องใส่นะคะ คือถั่วแขกเนาะ ถั่วแขกเนี่ยใส่หลังสุดเพราะว่ามันเปื่อยง่าย ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มต่ออีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถั่วแขกก็สุกดีแล้วนะคะ อันนี้สุดท้ายจริงๆก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟนะ หวานผสมแป้งข้าวโพดนะคะ กับน้ำ ก็คือจะทำให้ น้ำสตูเนี่ยมันข้นขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะใสเกินไป เนี่ย มันจะใสเป็นน้ำแกงเฉยๆ เราทำให้มันข้นขึ้นนะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยนะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวสตูลิ้นวัว ครัวบ้านเมียอาจารย์ค่ะ รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ